ในขณะที่เราเป็น คนไทยตัวเล็กๆคนหนึ่ง ท่านทราบแม้กระทั่งว่าเราเกิดวันที่1 ตุลาคม ท่านทราบแม้กระทั่งว่าเราจะเกษียณอายุราชการ ครับ ไม่มีอะไรแล้วที่ เราจะภูมิใจ ในชีวิตและในความเป็นคนไทย เท่ากับโอกาสที่เราได้ใกล้ชิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่สุดของที่สุดของชีวิต คือพระองค์ท่าน นะครับเพราะฉะนั้น คำว่าความรักมันน้อยไป นะครับ ความจงรักภักดี ความชื่นชมนะครับ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่าง ของคนไทย อยู่ที่พระองค์ท่าน ไม่มีใครหรอกครับที่จะไม่รักพระองค์ท่าน